เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมโครงการของรัฐบางโครงการเนี่ยถึงดูแพงกว่าที่ควรจะเป็น หรือบางทีสร้างเสร็จแป๊บเดียว อ้าว พังซะแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกฎหมายฉบับสำคัญที่ออกแบบมาเพื่อจัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ นั่นก็คือกฎหมายฮั้ว ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญสุดๆ ในการปกป้องเงินภาษีของพวกเราทุกคนครับ ใช่เลยครับคำถามนี้ผุดขึ้นมาในใจหลายคนบ่อยๆ แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นถนนที่เพิ่งสร้างเสร็จ แต่กลับเป็นหลุมเป็นบ่อ หรือเสาไฟประติมากรรมสวยๆ ที่ราคาสูงลิ่ว เรื่องพวกนี้แหละครับ อาจจะมีเบื้องหลังมาจากการฮั้วประมูลที่กำลังกัดกินประเทศเราอย่างมหาศาลอยู่ก็ได้ แล้วไอ้คำว่าฮั้วเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ อืม ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับ มันก็เหมือนการเล่นเกมนี่แหละ ที่เราแอบไปเตรียมกับเพื่อนในทีมว่า เฮ้ย เดี๋ยวจะเล่นแบบนี้นะ เพื่อให้ทีมเราชนะ การฮั้วประมูลก็คือคอนเซปต์เดียวกันเลยครับ คือการที่บริษัทต่างๆ ที่เข้ามาประมูลงานของรัฐ แอบไปตกลงกันลับๆ ว่าจะไม่สู้ราคากันจริงจัง แต่จะทำให้บริษัทใดบริษัทหนึ่งในกลุ่มตัวเองเนี่ย ชนะการประมูลไป เพื่อที่จะได้คุมราคา แล้วก็มาแบ่งผลประโยชน์กันทีหลังนั่นเองครับ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้แบบเคลียร์ๆวันนี้เราจะมาไล่ดูกัน สี่ ประเด็นหลักๆ เลยนะคะ หนึ่ง. ฮั้วประมูลจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ สอง. แล้วใครบ้างล่ะที่มีสิทธิ์ทำผิดกฎหมายนี้ สาม. เราจะมาดูรูปแบบการโกงยอดฮิต พร้อมกับบทลงโทษที่บอกเลยว่ารุนแรงมาก และสุดท้ายที่สำคัญที่สุด เราในฐานะประชาชนจะช่วยกันสอดส่องดูแลแล้วก็ร้องเรียนเรื่องแบบนี้ได้ยังไงบ้าง โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยฮั้วประมูล มันคืออะไร และผลกระทบจริง ๆ ที่เกิดกับประเทศชาติเนี่ย มันหนักหนาแค่ไหน ประเด็นที่ต้องย้ำเลยก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการฮั้วประมูล คนที่เจ็บที่สุดก็คือประเทศชาติครับ เพราะอะไร ก็เพราะว่ารัฐต้องจ่ายเงินแพงเกินจริง แถมบ่อยครั้งเนี่ยยังได้ของที่คุณภาพไม่ดีกลับมาอีก สุดท้ายก็ต้องเอาเงินภาษีของเรานี่แหละครับ ไปซ่อมแล้วซ่อมอีก กลายเป็นงบประมาณบานปลาย เป็นการเสียเงินไปแบบเปล่าประโยชน์ ซึ่งความเสียหายตรงนี้เนี่ยมีการประเมินกันว่าอาจจะสูงถึงหลายแสนล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาในส่วนที่สองนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า แล้วใครบ้างที่กฎหมายฉบับนี้จ้องจะเอาผิดอยู่ ซึ่งบอกเลยว่าครอบคลุมทุกองคาพยพเลยครับ กฎหมายนี้เขาแบ่งผู้กระทำผิดไว้เป็น สาม กลุ่มใหญ่ ๆ เลยครับ กลุ่มแรกก็คือ ภาคเอกชน อันนี้ชัดเจนก็คือพวกบริษัทผู้รับเหมาต่างๆ ที่เข้ามาประมูลงานนั่นแหละครับ กลุ่มที่ สอง คือ เจ้าหน้าที่ของรัฐ เช่น คณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง หรือใครก็ตามที่มีส่วนในกระบวนการ และกลุ่มสุดท้ายครับ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ที่ใช้อำนาจหรืออิทธิพลของตัวเองเข้ามาแทรกแซงเพื่อให้ผลประโยชน์กับพวกพ้องครับ เอาล่ะครับ มาถึงส่วนที่เข้มข้นที่สุดแล้ว นั่นก็คือรูปแบบการโกงที่เจอกันบ่อยๆ และบทลงโทษที่หนักหนาสาหัส เพื่อให้เราเห็นภาพชัดๆ ไปเลยว่า การกระทำแบบไหนที่เรียกว่า เข้าข่ายผิดกฎหมายเต็มๆ เริ่มจากฝั่งเอกชนกันก่อนเลยนะครับ รูปแบบที่ถือเป็นท่าไม้ตายคลาสสิกเลยก็คือ การนัดแนะตกลงกันเพื่อไม่ให้เกิดการแข่งขันราคาอย่างที่ควรจะเป็นครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ สมมุติว่ามีบริษัทรับเหมา สี่ เจ้า คือก ข ค และง จะเข้าประมูลสร้างโรงเรียนแห่งใหม่ ทั้ง สี่ เจ้าเนี่ยแอบไปนัดคุยกันก่อนวันยื่นซองว่า โอเค งานนี้เรายกให้บริษัทกชนะนะ พอถึงวันจริง บริษัทข ค และง ก็เลยแกล้งยื่นราคาที่สูงปรี๊ดแบบไม่มีทางชนะได้ เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อให้ราคาของบริษัทกดูต่ำที่สุดยังไงล่ะครับ แล้วก็ชนะการประมูลไปแบบใสๆ พฤติกรรมแบบนี้แหละครับ คือการฮั้วของจริง แล้วบทลงโทษล่ะ โอ้โห บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ นอกจากโทษจำคุก หนึ่งถึงสาม ปีแล้วนะ ยังมีโทษปรับที่หนักมาก คือปรับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาที่สูงสุดในกลุ่มที่ฮั้วกัน หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าสัญญาที่ทำไป แล้วแต่ว่าตัวเลขไหนจะสูงกว่ากัน คิดดูสิครับว่าถ้าโครงการมูลค่าร้อยล้าน ค่าปรับก็ปาเข้าไป ห้าสิบ ล้านบาทแล้ว โหดมากๆครับ ทีนี้เราพลิกมาดูฝั่งเจ้าหน้าที่รัฐกันบ้างครับ การโกงเนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่คนนอกอย่างเดียว แต่ยังเกิดจากหนอนบ่อนไส้ที่ใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองในทางที่ผิด เพื่อช่วยให้บริษัทใดบริษัทหนึ่งได้งานไป แล้วเจ้าหน้าที่เขาช่วยกันยังไง มีหลายวิธีเลยครับ อย่างแรกที่เจอบ่อยๆ คือการล็อกสเปค ก็คือการออกแบบเงื่อนไขของงานให้มันพิสดารมากๆ จนมีแค่บริษัทเดียวที่ทำได้ หรืออาจจะตั้งเงื่อนไขแปลกๆ ที่ไม่เป็นธรรมเพื่อกีดกันเจ้าอื่นออกไป หรือที่ร้ายกว่านั้นก็คือแอบเอาข้อมูลลับสุดยอดของการประมูลเนี่ยไปกระซิบบอกบริษัทนั้นก่อนใครเพื่อนเลย และนี่คือจุดที่ต้องขีดเส้นใต้สองเส้นเลยครับ บทลงโทษของเจ้าหน้าที่รัฐที่ทุจริตเนี่ยรุนแรงแบบสุดๆ ครับ มีโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปี ไปจนถึงจำคุกตลอดชีวิต บวกกับค่าปรับอีกสูงสุด สี่แสน บาท ซึ่งโทษมันหนักเทียบเข้าคดีอุกฉกรรจ์เลยนะคะ สะท้อนให้เห็นเลยว่ากฎหมายมองว่าเรื่องนี้เป็นความผิดที่ร้ายแรงมากๆจริง ๆ ครับ มาถึงส่วนสุดท้ายและเป็นส่วนที่สำคัญมากๆครับ นั่นก็คือ แล้วพวกเราล่ะ ในฐานะประชาชนจะมีส่วนร่วมในการตรวจสอบแล้วก็แจ้งเบาะแสเรื่องพวกนี้ได้ยังไงบ้าง ถ้าเราไปเจอพฤติกรรมแปลกๆ ที่ดูแล้วน่าสงสัยว่า เอ๊ะ นี่มันจะมีการฮั้วประมูลหรือเปล่า เราจะไปแจ้งเรื่องที่ไหนได้บ้าง ช่องทางหลักเลยนะครับก็คือการแจ้งไปที่สำนักงานปปชครับ ซึ่งทำได้สะดวกมากๆหลายวิธีเลย ไม่ว่าจะเป็นส่งจดหมายไปที่สำนักงาน ร้องเรียนผ่านหน้าเว็บไซต์ เอ็น เอ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือจะโทรไปที่สายด่วน หนึ่งสองศูนย์ห้า ก็ได้ หรือถ้าสะดวกก็เดินเข้าไปยื่นเรื่องด้วยตัวเองที่สำนักงานปปชประจำจังหวัดได้เลยครับ และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ต้องกลัวนะครับ ข้อมูลของคนแจ้งเบาะแสจะถูกเก็บเป็นความลับปลอดภัยแน่นอนครับ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับหัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดมันก็คือประโยคนี้แหละครับ การแข่งขันที่เป็นธรรมนำไปสู่ประโยชน์สูงสุดของประเทศ เพราะเมื่อไหร่ที่การแข่งขันมันโปร่งใส ประเทศชาติก็ได้โครงการดีๆ มีคุณภาพในราคาที่สมเหตุสมผล เงินภาษีของเราทุกบาททุกสตางค์ก็ถูกใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดครับ ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้นะครับว่า ครั้งต่อไปที่เห็นโครงการก่อสร้างของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เราจะมองมันในมุมที่ต่างไปจากเดิมหรือเปล่า เพราะการตระหนักรู้จะช่วยกันเป็นหูเป็นตาเนี่ย คือพลังที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยหยุดการทุจริตคอร์รัปชันได้ อย่าปล่อยให้เงินภาษีของเราต้องรั่วไหลไปกับการกระทำที่ไม่สุจริตอีกต่อไปเลยครับ